จากไหนก่อนนะเห็นเงาหน่อยๆบ่
เจคนตัดแนวเลยนี่
ปะข้างใต้ข้างใต้
พี่บ่
เจ้าเสียบลงไปที่หลังเอาเสียบก่อน เสียบ เออเอามามีดหักซะแล้วนะ
มีตัวฮักตื่นข่อยไม่ได้
ป้าตีโถแล้ววะ
ป้าที่ถูกโอ้
ได้บ่ล่ะให้ยายบ่เฮ็ดให้ เจ้าก็แทงเจ้าแทงที่ล่ะเจ้าแทงลงไป
ยายมาไม่ยาย
เจ้าจะปาดเออแทงให้มันจังหวะ
ยาย
เอาก็เออเอา
เออเก่งเลยเว้ยเก่งเลยเว้ยโอ้
โอ้
เก่ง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  โอ้
เอาใส่ใส่ขาเบิ่งใส่ซ้ำขาบ่
เก่ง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  ปาดมันคือผัก
<laughs> แต่ห้องนี้คำเดียวบ่
ปาดติถูปาดติถูปาดติทาง
อาใส่ใส่ขาเบิ่งเจะยืนเฮียงกันกะ
ตั้งเตี้ยตั้งหุ่นตั้งตั้งมองมันนั่น
บ่จะตั้งใส่ขาเจ้าของนั่นบ่ตั้งใส่ขาเจ้าโลด
เออเอา แอว มันใหญ่กว่าขาข่อยพุ่นเนี่ย
เอาใส่เบิ่งอย่าให้ล้มเด้อ เอา นี่มืออาชีพเพิ่น นี่เขาเสียบจั่งซั้นเสียบเสียบ
เมียนเออนะมืออาชีพเพิ่นโอ้ย
เบิ่งเสียบลงไป ก็เสียบ เดี๋ยวลองถือสองอันลงเด้อ อ้าว
สูงเนาะมันโดดขึ้นดี
อ่ะเจ้านาบานจะถือสองอันเลย
เอามายืนสองอันเฮี้ยงกัน
จะจะถือสองอันเฮียงเลย สองอันเบาๆ
เบากับยกก็ขึ้น
เอาจะใส่ถังใหญ่ถังหน่อยเอา
เอานี่ละ
เอาจะถือเองเด้อ
จ้า
จึงเลือกเอาจะถือไงเอาข่อยอยากหูเจ้ากัน
เอาเข้ามาเทศแนวนี้เนาะนี่
เอา
นี่
เอานักตะวันนี่
นี่ โอ้ย
จะคือบ่เอียงซ้ายขวาล่ะ